ผมทำอะไรคะ
ปลูก
ลูกทำอะไรเนี่ย
ลูกอะไร เอาหัวลงมา
ลูกทำอะไร
เอาหัวลงมา
ลูกเพาะถั่วงอก
ใช่ เอาหัวมา
มันกองกองกันเกินไปลูกต้องแบบ
บีบน้ำมันออกไป บีบน้ำมันออก แม่
ลูกต้องมารดน้ำด้วยนะ
ให้น้ำมันออกนะ ต้องเขย่าให้น้ำมันออก
ลูกต้องแบบเกลี่ยๆให้มันแบบทั่วๆหน่อยลูก
ให้น้ำมันออก
เบาๆสิเดี๋ยวถั่วแตกหมดแล้ว
ต้อง
เอาลงไปเยอะๆเลย
บีบให้น้ำถั่วแดด
ค่ะ
เขย่าให้มันออก ได้เต็มๆ
ตัวนั้นมันจะตกอะ